สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องเราคนเดิม อาร์ พี โอ วี ดี นะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาอัดแมปที่มีชื่อว่าอะไรลืมชื่อแล้ว <laughs> สมองไม่เกี่ยว
ควาย
อ๋อ
นอน
อ๋อดอวันนี้เรามากันสองคนไม่ได้สามคนคือผมน้องเฮียแล้วก็ไอ้นายวันนี้เราจะไปได้กี่ประตู
โอ้ย
ดูกันวันนี้จะไม่รู้กันเราจะร้องเสียงหมาเพื่ออะไรไม่รู้ไป
กดเลยเข้ามาเลย
เดี๋ยวเราตัดตอนไปตั้งแต่ตอนที่เข้าลิฟต์เลยเด้อ
เอ๊ะ
อ๋อโอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในลิฟต์แล้วนะครับมาไปกันเลยปึ้ง
ที่ มาจิมา
ว้ายาเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ขออีกกุญแจนะไปแล้วเอ้ยอีกกุญแจแล้วนี่นา
รวยรวยจริงเซิร์ฟโคตรปิงเลย
เยอะ
ต่อด้วย
เราต้อง
การจะไม่พูดอะไรเลยเหรอวะ
เดิน ที่กุญแจ
ถามเลยจะไม่พูดอะไรเลยเหรอจะควิดควีนสตีนใครมันต่อยประตูเล่นมาเมื่อกี้
สปีดฟูอินเดีย
ไป หนูขึ้นไปทำคนก่อน
โอ้ my god อืมเศรษฐี
หนูตัว
เจอก่อนนะครับ
ยังไม่ได้ตรงอันเมื่อกี้ยังไม่ได้เงินเลย
ก็คนมาเจอก่อนไง
ยินคนบ้า
ผิดอะไรวะ
เฮ้ยเจอหนูเจอกุญแจแล้วพี่มันไปแล้วนะ
ก็จะพูดทำไมตัวขัดคลิปหมดเลย
ไปแล้วนะพี่มัน
โอ้ไม่ต้องถามโอ้ย
เฮ้ยตู้ยกยกยก
พูดดัง
เออไม่ตู้อีกแล้วอ่ะ
ทิ้งแม่งไว้อยู่คนเดียวเลย
ลงห้องนู้นดีกว่า
ข้ามันโดนตู้ทับ
ไม่ได้โดน
ฮ่าฮ่าฮ่าสม
เราคิดว่าจะไปห้องนู้นเดี๋ยวห้องนู้นโดไม่มีเงินแง่ห้องขอตัวนี้นะ
เมื่อกี้ใครเกือบโดนแย่งตู้แล้วมันก็มีคนเกือบโดนแย่งตู้แล้ว
ก็หนูได้มาพี่ ไอ้ที่คือก็คือ
ใครมันโดนกรีดกัด
หนู มันมีอะไรบ้าง
ไม่ต้องเลยไม่เอาของหรอกรู้นะว่าจะขโมย
หนูอยากพูดเฉยๆ
อืม โจรขึ้นบ้าน simulator
ใครเคยขึ้นบ้าน ขอนี้กันมีอะไรไหมของ
จะไม่รู้สึกคุณคุณว่าห้องซีแปลก
ไม่โดน
เป็นไง
มีเปลือกโลนตู้หยอกและ มีตู้ มีสองตู้หยอกและ ก็ไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ฉัน
เออไม่เอาส่งเสียงแล้วเพื่อนกูตายไง
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ โอ้ย ใช่
ก็ไปสับสวิตช์ดิ สม
พอดีที่มาตัวมีเลย เราไม่เจอ ไม่ต้องมาโอ้ยนู่นทำไมไม่ดี ก็ไม่เปิดดูไม่คนเดียว
น้องน้อง
ไม่ ไม่เป็นไม้ไม่ยอมกันเลย ไม่ยอมกันเลยนะ
ผม พูดมาก
เฮ้ย ใจบ้า
อาพูดงี้แม่ทำคลิปด้วยนะ
ไปเอาตัวพี่มันก่อนไปก่อน ไปรอหนู
พูด พูดงี้ไม่พูดงี้ไม่พาทำคลิปเลยนะเจ้าไง
อยู่ไหนนะ ทำตรง พอดีที่มัน มันไม่มีตู้
โอ้ my god จะล็อกพิก
หยอก
<laughs>
หยอกเจ้า อืมไป
อีนายมันแย่งเงินกู รอเล่นไปไปปะ เฮ้ยจะยังถือนักหนาเนี่ย ขโมยภาพแม่งบง เดี๋ยวรักเรา มองหน้าพ่อมึงอ่ะหน้าสว่างจ้าเลย What the fuck มันซิงหน้าตาเลยมันซิงหน้ากู ตาย ตรงกลาง
แมวแมวแมว อันนี้
ตาย โอ้ ซิงหน้าตาไม่โหลด ซิงไม่โหลดเห็นตา
ไม่หนูตายหนูตัววับ
เย้
ไม่อะหนูตัววับมากกว่า หนูตัววับ ตัววับกลับไปที่เดิม
เกมอยากตายเลย
ที่มันหนูตัว หนูตัวอื่น
อยากได้ไม้กางเขนจริงเลยอยากเอาไม้กางเขนไปฟาดหน้าผีจังเลย
หนูอยากให้พี่มันเอาไป ฟาดหน้าสีมากกว่า เพราะ
ฟาดหน้าจะมีคนแรก
เพราะหนูอะ ต้องวับไปข้างหลัง หนูต้องวับ
เสียงรัดเหรอเมื่อกี้ <laughs> เสียงรัดโคตร
หนูเคยเจอแล้วหนูกลัวมากเลย
ไอ้นี่โง่โง่โง่
ที่มัน ทำไมใน เมื่อกี้หนู
ก็เราก็เรากดลงประตูเลย
อันเมื่อกี้อะหนูตัววับ
เกมที่ ไม่เกมเรา ไปห้องไหน
พี่มัน
สี่สอง
อันเมื่อกี้อ่ะหนู
โอเคป่ะสี่สอง เนี่ยกูกดเลยเนี่ย โอเคป่ะเตอร์เดอ
มันตายเพราะว่า มันต้องมาเป็นพิษไม่ใช่
ไอ้ป่ะป่ะพร้อมโดนยัง
มันต้องมา ว้า
ว่าไม่ต้องใช้ข้ออ้างเยอะคนมาทำคลิปอยู่
ดูหน่อยคนไปกัน อืมอืมอืมเออ
กลับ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 ไป
พี่มันมาจับ ก็ดี
เล่นมาแบบไม่บอกไม่กล่าวอย่างนี้ให้คนเขาชนะไงวะ
โอ้โหมามา
เสียงมึงมา เสียงมึงมาก่อนตัวโคตรเท่ หอ
ตายเพราะต้องรัก
หอ หอ
ตายเพราะต้องรักเพื่อนจริง
ไม่ต้องพูด หอ หอรัดมาได้ไงหอ หอ หอ
โอ้พี่มันจะไป
หอ
เออไปแล้ว พี่มัน
หอ
ไป
โอเคทุกคนวันนี้คลิปเราจบแล้วลาก่อนทุกคนฮ่าฮ่า